ไปคือข้างเนาะ
อิหยังอีกเป็นหยังนี่เป็นหยังกันนี่
ก็นั่งจอบพาลูกพาเต่ามาเบิ่งเวที แต่งหน้าเพิ่นออกตอนฉากแรกโชว์แล้ว
โอ้ย
ออกน้ำกัน
จังง
แต่ว่าอันนี้โจทย์ง่ายออกกันแต่ว่าอันนี้โจทย์ง่ายกว่าแม่
สาม
ไม่สวยก็ออก
คือเป็นเงาเงาเงียบเงาแท้
เอิ้นแขก
เออเพิ่นก็บ่ทันเปิดเสียงเนาะ พี่มอสเปิดเสียงหน่อยมันเป็นเงาเงาพะนะ
บ่เห็น
ครับสวัสดีครับป๋า
แม่ป่าแล้วมาถ่าย
บอแมนฉากตัวนั้น
ฝุ่นพอลุงแล้วกับ
แต่ว่าวันนี้เราอูดเราไม่ใช้ในการแสดงนั้นเราให้ศิลปินขี่ออกมานะ
ไม่ได้ที่ขี้เราบ่ขี้
เอาให้ออฟแอฟกับพี่ซูขี่ออกมา <laughs> อูดฮักผู้ดีเนาะ
เพชรบ้านแพงเรามากี่คนวันนี้ครับ
800ค่ะ
800เลยครับเอาค่าตัวขึ้นถึง
ค่าตัวคนละ8,000เก่า
800ก่อน
แมน
8,000เก่าพี่น้อง
จริงๆแล้วเพื่อนโชว์มันนี่บ่ได้ค่าตัวด้วยค่ะดูจากตัว
บ่
แมน
เมื่อก่อน
เฮ้ย
เพื่อนเอาค่าจ้างมาจ้างสาวหน่อยเบิด
เมืองพี่น้องครับเวทีกับงามเหมาะสมเลยมือ ที่ว่าศิลปินสาวหน่อยเพชรบ้านแพงมากให้เกียรติมากขึ้นเวทีสาวหน่อยแล้วเพิ่นเอออุ้ยแต่ว่าหลัง มือเดียวกันครับไปบ้านนี่หล่ะนี่กันดิ เจอกันเลย
บ่ให้ค่าตัวเลย
บ่ให้ค่าตัวผม
เอาพ่อเอกวันที่30ขึ้นบอกสูตรข่อยเจ้าใส่ได้อยู่แล้วสูตรใหม่เนี่ยไหม
ย่านใจบ่ได้ว่าซั่น
ใส่ได้เนี่ยพ่อตัดหุ่นนี่เลย ใส่ได้
หุ่นอะไร
สิเอาสีแดงกับสีน้ำเงินเท่านั้นล่ะ
เอาสีน้ำเงินแล้วว่านี่เราใส่สีน้ำเงิน
เออ
บ่แม่นเราเปลี่ยนใจแล้วอยากขึ้นคอนเสิร์ตบ่
โอ้
เราอยากไปเต้นเราอยากไปเต้นกาหนายังกับโบก็พออีกแล้ว
นี่นะแม่นุกคุมลีนุกคุมลีนะมันเตยไหม
คนอหย่างคือบ่ได้เพลงเท่แท้
มาแล้วมาแล้วครับ
โอ้ยฉันพ่อ แม่พ่อ
พรุ่งนี้เจอกันที่สารคามนะครับ วงหนึ่ง พรุ่งนี้เธออย่ามาสี่
แล้วความคิดบัว
เอา
พอกันใช้ไปประจำมืออื่น
ว้ายไปตั้งแต่เลิกแล้วพี่แล้ว
เอ้ยล่านี่
เตยล่านีแหละก็ไปพุ่นต่อ
เราหูความคิดของพ่อ
ใช่ไหม
พ่อคิดไว้
พ่อการใช้
เอาวันนี้เอาค่าตัวเท่าไหร่วันนี้
ค่าตัว300,000
300,000
มึงกันมึงแน่
เพิ่นมาจากไหนก่อน
ตายแล้วคน
แม่ติติแม่จะไปจังไดล่ะ
เสียงคือแท้
อย่าเลยสิ
ลาพ่อเป็นเมียพญาเดี๋ยวบอก
ทั้งหัวพร้อมเด้
บ่ได้ดอก เธอเว้าบ่เป็น
แต่ว่าเป็นพ่อพญาได้อยู่บอกคือพ่อกันได้ไหม
อืม
ฮ่าฮ่า หัวคือว่าเอกว่าหัวเรื่องหัวเท่าไหร่
ผู้ใดสิถือเลขมืออื่นยกมือคืนนั่นสิ
อืม
ขอเสียงน้อย
เออ
เขาอยู่ข้างกันเลยเด้พ่อแล้วพ่อน้ำมาอยู่ข้างพ่อเลย
เป็นหยัง
ก็ดีตัว
บ่อยากอยู่ข้าง
ที่ไหน
ยินกับยางเลยวะ
คือบ่เห็นแม่บีเหรอ
พา
แม่บี
ไป
ใช่
บีหายมั้ง
แม่บีไอคิวค่ะ
แม่บีไอคิว
พี่น้องมาว่าผมไทยพอดีที่
โอ้บ่ค่อยได้ทาย
ตัวเอง
เป็นรับหน้าที่ผู้จัดการรับบทนะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป
อืม
YouTube มีปัญหาบ่มือบ่ดี
อันเพิ่นก็นั่งของเพิ่นก่อนเด้แต่ว่าผู้เจ้าสองคนก็มานั่งบังเพิ่นเพิ่นก็นั่งก่อนอยู่เด้
เนาะ
ขอโทษค่ะคุณพ่อค่ะ
เนี่ยคู่กันดึ๊บปังนี่
ไป
โอ้ยเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ยเอาอีกแล้ว
เดอเดซาซเบอาจจะเมสิดาฮาเซเมฮานามิฮานามิเขาเกียบฮานามิฮานามิสู่เขาเด้อปอมแปมเอ้ยเฮาสู่เขาเด้อ
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนาทีหนึ่งนะคะ เพลงต่างประเทศกันยีมากไปเลย
เฮ้ยแดกดัง
28 ตุลาสภากำลังประชุมกันอยู่กำลัง
เขาบ่ได้เอา28
เอาบ่ไม่ละเต้
บ่เขาจะเอา29
เขาจะ29
แต่เราต้องมาตั้งเวทีมันไม่ทัน เราก็เลยจะให้เขาเอา28
อ๋อ ประมาณนั้น
อืมประมาณนั้น
จะว่าเป็นยังมีบ่มีกับ standby บ้านคือเก่า
งาน
เออ
เพราะว่าปอมแปมเป็นแขกรับเชิญเนาะอีหล่า
เออ
แขกรับเชิญบ้านนุกอิงมู่ไปวันที่30ใหญ่ไปตั้งแต่วันที่28
สภาพเขาขายบัตรบ่ได้เนาะมึงศิลปินรับเชิญเนาะ
อยู่เฉพาะคอนเสิร์ตละอันนั้น
เออ
บ้านลาขายบ่ได้
เจ๊ก็จะไปรับเชิญเลยรับเชิญตลกแล้วไงเด้อ
โอ้
บออุ้งอิงไปงานกับพี่มอนอิงกับพี่แองจีกับพ่อเอกว่าแบมสิไปเปิดหมอละหอระสบก่อนก็ไม่หน่อย
อ๋อ
กับพี่มอน
มีเนาะ
เป็นตะเปะอยู่บ่เนาะเพลงข่อยเบเบอร์
ซ้อมตัวซ้อมตัวจังหน่อย
ซ้อมกันไปซ้อม
สวัสดีค่ะ
เศร้าเศร้าเพลงหนึ่ง
พ่อซื้อมาให้พ่อว่าเราส่งเพลงใหม่ให้เขา
นี่ของฝากจาก
ส่งอ๋อ
ฉบับไก่นะจอย
ก็
บอกว่าให้กินผู้เดียวเด้อหามแบงหมูสั่น
คอยได้กินเรื่องว่าเนี่ย
เขาว่าดีแค่พ่อ
ซ้อฮอดไซละซ้อ
แล้วออกมาถึง4 โมงกูเนี่ย
บ่
ข่อยบ่เป่ารถพานี้เรา
บอสเด้
มาแลนเลยบ่เป่ารถพาปล่อย
โจว่าได้ตอบไปอยู่เนี่ยว่าจะมาบ่
เลยน้ำพาแต่วันนี้มนต์พาดี
พวงมานี่พวงมานี่
ขอบคุณเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้
พวงมานี่เป่ารถพา
เออ
พร้อมเสิร์ฟนะครับวันนี้123 บาท
อ๋อมีไลฟ์สดตัวนี้
นี่แหละเนาะโอ้ยอีผากมึงเอ้ยมึงไปอยู่ไสมาก็ยังว่าบัตรกลุ่มปิดกลุ่มปิด123 บาท โอ้ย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 เนาะมึงแม่งสัวเนาะ
บอกกันโดนแล้ว
ก็สิมีไล่สดตัวไล่สดกลุ่มปิดสิไปเบิ่งในหูปูคนบ่
เอาอีกว่าบ่ได้สิ้น
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะมึงสิไปเบิ่งในหูปูคนบ่ไล่สดกลุ่มปิดในหูปูบ่
ลากว่าอายุมือใดว่า1 2 3 1 2 3 1 2
<laughs>
โนไปหนึ่งดอกค่ะ
1 2 3วันที่ก็เลยคิดว่า1 2 3 1 2 3เดือนหน้าไม่งานนะ
เพิ่นบ่ได้บอกเลขเล่าด้วย1 2 3
เดี๋ยวถามจริงๆ ตอบจริงๆ
เออ
อาบน้ำล่าสุดจักโมง
10 โมง
10 โมงตอนนี้คือบ่อาบเลยแม่นบ่บ่เหนียวบ่แป๊บถามอีหลีบ่เหนียวบ่
พ่อ
เขาเถาะเขา
พ่อก่อนเดี๋ยวสิถามข่อยข่อยไป
10 9 โมง9 โมง
เศร้าอ่ะ
เออ
ข่อยก็ไปช่วยคิงอยู่พี่ฮอดดี้นั่งอยู่น้ำเจ้านี่จะได้กินแล้วบ่แล้วอาบน้ำแต่ก่อนหลาพุ่น
ก็บ่รู้แล้วกูอาบสามเทื่อแล้วเนาะหมู่เจ้าบ่ทันอาบอยู่
พอเช็คเช้าแล้วก็แต่งหน้าเล่นบ่เนี่ย
แม่น
แมนค่ะ
แล้วพ่อกันอีกแค่นี้จังโมง
เอาหนู
มื้ออื่น
10 โมงเวลาเก่า
ศิลปินจะดัง
บ่
มีเอกลักษณ์
มื้ออื่นถ้ากลับห้องพุ่น5 โมงแลง
ไม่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 ปอมแปมปอมแปมฟัง
เออ
พี่เจนนิสที่เขาไม่อาบน้ำน่ะเขาอยู่บ้านเปิดแอร์
เออเออ
พี่เจนนิสเขาอยู่ในห้อง
เออ
หนูก็อยู่ในรถพี่ฮอดดี้
โอ้ยรอถ่ายคลิปภาษาอีภาคมึงเอ้ย
แต่ว่ากินเลยแห้ง
เออ
อุ้ย
แรงมาก
อุ้งอิงไว้คือให้อุ้งยับหนีแม่อุ้งยับหนีได้บ่หันนั่งหนีเด้บ่หันอุ้งยังหนี
หลาใครยังไม่ได้เก็บ
กางเกงในถอดบ่ออก
มันเปียติดดาบไม่บอกเขาก็ว่าจังสัน
ไม่ได้มาเดี๋ยวมาเว้ยคนเนาะ
แล้วกางเกงในนั่น
กางเกงใน
แกออกกางเกงในเปื่อยหมดบ่อาบบ่ปีดจักเทื่อ3 อาทิตย์ล่ะ
มันเข้ม
เขาบอกว่าศิลปินแต่งหน้าด่วน
บ่แป๊บหนาเกลียดอีหลีเนาะมันเค็มขนาด
แต่งหน้าด่วนได้
แต่งหน้าด่วน
ใคร มีรำถวายไหมวันนี้มีรำถวายไหมป๊อปแป๊มมีรำถวายนะวันนี้
สบายไป
ถวายในป่า
สบายปตท
ผู้ถวายปตท
เต้ยเรียกคน
เตยเรียกโคตรป๊อปแป๊ม
เต้ยเรียกคนนี่เลย
เตยเรียกโคตร2 ทุ่ม
ผู้ใดเตยนิวเจน
เริ่ม 19.45 ครับผม
แล้วเตยทุกปี
จะเป็นนิ้วเสียงเดียวกัน แต่เต้ยด้วยกัน แต่เต้ยคนเบิ่ง
อ่ะเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม